ผมเปิ้มใช่ผมลงคลิปมาสองคลิปยาวแต่ ผมเหมือนจะต้องตอบโต้ไอ้พวกที่มันแซะผมมัน พูดจะไม่ดีกับผมนะ คือเมื่อสามวันที่แล้วเว้ยคนด่าผมนะผมเพิ่งเอามาพูดเพราะว่าผมเพิ่งอ่านคอมเมนต์ แล้วถ้าคนนั้นนะมันยังอยู่นะไอคลิปที่ผม react ไอคลิปที่ผม reaction คลิป short หลายๆคลิปนะ ถ้ามึงดูกูอยู่นะพ่อตายเหี้ยคือกูเกลียดมึงมากนะแต่กูไม่อยากด่ามึงอะ คือก็ต้องเข้าใจนะว่า คนดู YouTube อะมันก็แค่ต้องการผู้ติดตามมันแค่ต้องการ ความตลกแล้วกูอะไม่อยากให้ใครด่ากูเพราะว่าเอาจริงอะกูเคยหมดไฟเลย หมดไฟแบบท้ออะไรพวกเนี้ย แล้วกูอะเคย เกลียดตัวเอง ที่กูไม่เคยสวนอะไรใครเลยเว้ย ตอนนี้ กูสวนพวกมึงแล้วกูรู้สึกดีมาก คือพวกมึงอะเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาอันนี้คือผมตั้งคลิประบายนะ คือพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาชอบแซะกูชอบพูดนั่น นั่นนี่ใส่กูอะ ที่จริงอะคือผมจะทำ คิว แอนด์ เอ แต่ผมจะให้คุณทุกคนอะ เฮ้ยเขียน คิว แอนด์ เอ ว่านู่นนั่นนี่ผมทำอะไรอยาก อยากถามอะไรคือ คิว แอนด์ เอ อะคือเอ้ยคือผมจริงจังนะกับ คิว แอนด์ เอ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำ คิว แอนด์ เอ บ้าง จนอยากให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ด้วย นะครับผมแล้วก็กด ตามผมเยอะๆนะครับผมได้ โตไปได้เป็นยูทูบเบอร์ที่ เป็นมิตรกับทุกคนนะผม ในอย่าง หนึ่ง สาเหตุที่ผมไม่ค่อยชอบ พวกคอมเมนต์ด่าเนี่ยพวกแบบมาทำให้จิตใจเราอะแต่คือผมไม่ได้ซีเรียสนะผมไม่ได้ซีเรียสแต่กูแต่ อ่าผมไม่ได้ซีเรียสพวกผมก็ด่ามันคืนเหมือนกันก็ ผมด่าพ่อด่าแม่ก็ยังไม่สนกูอะไม่เชื่อว่าล่ะ กูเคยด่าแบบด่าจนแบบโอ้โหกูกูเหนื่อย ที่จริงอะกูทำคลิปด่าไปอยู่เว้ยแต่คลิปนั้นมันลงไม่ได้ ไอ้อะคลิปหายไปไหนก็ไม่รู้กูเลยต้องทำใหม่ คือมามุกเดิมเลยคือ พวกมึงไม่มีอะไรทำแล้วหรอนอกจากแบบมาด่ายูทูบเบอร์ที่แบบตกต่ำแบบพวกกูพวกเนี้ย คือกูก็รู้นะว่ากูไม่ได้เป็นเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นอะแต่กูแบบ กูแค่ต้องการกำลังใจแล้วก็ ต้องการให้มึงแบบติดตามกูเป็นเพื่อน ที่ดีกับกูแล้วกูได้สอนมึงทำ YouTube แบบในโทรศัพท์ แต่ทุกคนอะเกือบทุกคนนะ ใน YouTube ที่ทำโทรศัพท์อะจะรู้แล้วก็น่าจะบอกทุกคนไปแล้วว่าการทำ YouTube ในโทรศัพท์เป็นยังไง ที่จริงอะกูกะจะมาบอกทุกคนเว้ยแต่ พูดนี้แล้วแบบ กูไม่อยากสู้สอนมึงเลยอะ คือถ้าใครที่รู้ตัวว่าไม่ได้ด่าผมอะอะผมไม่ด่าพวกคุณผมไม่ได้ด่าพวกคุณนะแต่ผมด่าไอ้พวกที่มันด่าผมก่อนเนี่ยแหละ มันเหี้ยอะไรกันวะ คือแบบคือกูเข้าใจนะว่ากูใช้แต่อารมณ์แต่ มันทนไม่ไหวจริงว่ะ คือไอ้ด่านิดๆหน่อยๆอะกูยังพอรับได้เว้ย แต่ไอ้การแซง reaction อะกูมึงรู้ไหม กว่ากูจะหาที่ตั้งได้แทบตายไอ้เหี้ยอะไรนะกูหาแค่แป๊บเดียวแหละ แต่มันเปื้อนฝุ่นโคตรเยอะเลยแล้วกูต้องมาเสียเวลากับแบบเป่าฝุ่นแบบ อย่างเงี้ย เอาง่ายคือถ้ามึง เขาไม่ด่ากูกูก็สวน เหมือนมึงต่อยมากูต่อยกลับอะอะไรเงี้ย แต่กูไม่ต่อยพวกมึงนะกูแค่อยากเป็นคนดี คือกูเป็นคนดีอยู่แล้วเว้ยแต่ กูเกลียดพวกมึง กูไม่ได้เกลียดใครบางคนนะคืออ่ากูเกลียด กูเกลียดแบบเกลียดแบบ ไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่ตอนแรกคือกูขอไปก่อนนะเพราะว่ากูแบบ กูเหนื่อยแล้วอะเออกูเหนื่อยที่จะบ่นพวกมึงแล้วแหละ แล้วก็บ๊ายบาย โอเค